เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วนะคะ นับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 มีนาคมนี้นะคะ คนที่ได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 1,545 บาทต่อเดือนนะคะ มาย้ำเตือนมาเช็คคุณสมบัติเคลียร์ให้ชัดกันไปเลยนะคะว่ารายเดิมต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่สำหรับใครบางคนอาจจะไม่ได้รับสิทธินั้นก็ได้นะคะ โดยอัปเดตจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ โดยคาดว่าจะชัดเจนภายในเดือนนี้ โดยยืนยันว่าจะได้ข้อสรุปทันก่อนการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ที่กำหนดไว้ที่ช่วงเดือนมีนาคม 2568 นี้แน่นอน ส่วนทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ก็จะดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์ทั้งเก่าและใหม่นะคะ เพื่อให้ครอบคลุมป้องกันไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาสวมสิทธิ์ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักๆจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วปัจจุบัน 14.5 ล้านคน กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ส่วนหนึ่งมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุครบ 18 ปี และผู้ที่พลาดสิทธิ์ในครั้งก่อนนะคะ โดยทั้งหมดต้องตรวจสอบตามกลไก เมื่อรวมกับกลุ่มเดิมแล้วอาจจะมีผู้ผ่านสิทธิ์ถึง 25 ล้านคน โดยนายจุลพันธ์ยืนยันว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม หากผ่านเกณฑ์ใหม่นะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพราะจะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติ ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามเกณฑ์เดิม ซึ่งคาดว่าจะใช้ในการลงทะเบียน เบื้องต้นได้กำหนดไว้ดังนี้นะคะ 1. ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. รายได้ต่อปีของบุคคล และรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของภาครัฐต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ 3. ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้บ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน 1 ล้านบาท 4. ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข 5. กรณีไม่มีครอบครัว ห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดียวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวา และรวมกันทั้งหมดพื้นที่การเกษตรไม่เกิน 10 ไร่นะคะ 6. ไม่มีบัตรเครดิต 7. ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสวนะคะ ทีนี้ก็มาดูวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของปี 2568 รอบใหม่เบื้องต้น ยังคงเป็นไปตามเดิม คือช่วยเหลือเดือนละ 1,545 บาทต่อเดือน โดยแบ่งเป็นวงเงินดังนี้นะคะ 1. วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อคนต่อเดือน 2. วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน 3. วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน 4. มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะสำหรับช่องทางการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2568 กระทรวงการคลังได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะและขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งแต่เดิมการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ได้เปิดให้ประชาชนลงผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th อย่างไรก็ตามนะคะต้องรอข้อสรุปอีกครั้งว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 รอบใหม่นี้จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านช่องทางใดได้บ้างซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนนี้นะคะพร้อมรายละเอียดการเปิดรับลงทะเบียนตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดกรอบระยะเวลาไว้นะคะ